สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ คลิปนี้มาม่าขอมาต่อชีวิตที่กรุงเทพให้จบอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ พอย้อนกลับมาทำคลิปเมืองไทยแล้วก็ได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆที่ถ่ายเอาไว้นะคะ ยิ่งดูยิ่งคิดถึงเมืองไทยนะ อยากจะบินกลับซะวันนี้พรุ่งนี้เลยค่ะ
Good morning ค่ะ เช้านี้มีคิวไปทำพาสปอร์ตนะคะ แต่ว่า จองคิวยืนยันคิวไม่ผ่านเป็น10 10รอบแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าต้องทำไง คุยกับเพื่อนเมื่อคืนเพื่อนก็เลยบอกอ๋อไปเสี่ยงดวง walk in เอาแล้วกัน เพราะว่าเขาเคยไปก็ไม่ใช่แบบคนเยอะมาก ก็ประมาณแบบ 15-20 นาทีก็เสร็จนะคะ เช้านี้ก็เลย ไปเสี่ยงดวงทำพาสปอร์ตกัน จริงๆยังไม่ได้หมดอายุนะคะ เหลืออีกประมาณสัก1ปี แต่ว่าถ้าต้องไปทำที่ญี่ปุ่นมันจะวุ่นวายไงก็ออกอันใหม่ไปเลยละกันนะคะ ไปด้วยกันค่ะ
มาม่าจะไปทำพาสปอร์ตที่มาบุญครองนะคะ ก็เลยต้องขึ้น BTS มานะ แล้วก็จะไปลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ แต่ก็ต้องแวะเปลี่ยนรถไฟที่สยามเนาะ ถึงแล้วนะคะ มาบุญครอง ดูเปลี่ยนไปจากครั้งสุดท้ายที่มาม่าเคยมาเยอะเลยนะคะ ดูใหม่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นน่ะ ขึ้นมาถึงชั้นที่ทำพาสปอร์ตแล้วนะคะ คนน้อยจริงๆด้วยค่ะ รอไม่ถึง 10 คิวเลยนะ ทำแป๊บเดียวเสร็จเลย
มาบุญครองเงียบมาก ทำอะไรดี ว่าจะไปเดินหามนนมสดกินดีกว่า ยังอยู่ไหมมนนมสด จำได้มันอยู่ฝั่งโรงแรมฝั่งนู้นเนาะ ลองไปดูกัน สรุปมนนมสดเขาปิดไปแล้วค่ะ ไปถามพี่รปภ.เขาบอกย้ายออกไปแล้ว ไม่มีอะไรเลยเงียบมากมาบุญครอง เราคงต้องออกไปจากตรงนี้แล้วล่ะ
เดินงงๆอยู่พักหนึ่งนะคะ ว่าจะไปไหนทำอะไรดี เพราะว่าวันนี้มาม่ามีนัดอีกทีหนึ่งก็ตอนเย็นเลยนะคะ แล้วก็นึกขึ้นได้นะคะ ว่ารุ่นน้องแม่บ้านญี่ปุ่นนะที่ไปเดินบ้านและสวนด้วยกันวันก่อนนะคะ น้องเขาบอกว่าที่นี่อ่ะมันมีร้านขายของฝากเก๋ๆนะ ที่ตอนเนี้ยพวกแม่บ้านคนญี่ปุ่นเขาจะชอบมาหาซื้อของฝากนะ เวลาที่เขาจะกลับญี่ปุ่นกันนะคะ มาเราขึ้นมาดูที่นี่กัน
เจอแล้วเจอแล้วร้านถุงน่ารัก ถุงกระสอบข้าวสารนะคะ แต่ว่ามันน่ารักอะดูดิ ลายดอกกุหลาบนี่น่ารักเนาะ ลายเสือก็น่ารัก เอาไว้ไปซื้อกับข้าว สติกเกอร์ สติกเกอร์
เบาะนั่งอันนี้น่ารักเนาะแต่ว่าคงจะไม่มีปัญญาแบกกลับญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นครีมซองเล็กๆนะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้ไทยๆนะคะ มีหลายกลิ่น ปิ่นโตนะคะ ลายเยอะมาก อันนี้เป็นพวก masking tape นะคะ ลายไทยๆ น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ใช้เป็นของฝากได้น่าจะแบบ work สุดๆ
Earphone holder 100 บาท น่ารักอะ holder ยังไงอะ น่ารักอะ ไว้เก็บสายชาร์จหรือว่า earphone
โซนนี้เป็นพวกแมกเนตนะคะ ข้างบนก็เป็นตุกตุก โอเค ได้ของมาพอสมควรกลับกันดีกว่าค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้ากลับไปพร้อมพงษ์นะคะ แต่ว่าตอนที่ขึ้นบันไดอยู่นะ ป8มันวิ่งมาพอดีค่ะ ตอนนี้มันเป็น 508 เนาะ อยากจะรำลึกความหลังขึ้นมาสักหน่อยนะ วิ่งขึ้นป8เฉยเลย
เอ็มโพเรียม 93 บาทผลเป็น นะครับเบญจสิริ
ตอนที่มามาเรียนมหาลัยนะ มามาต้องขึ้นป8เนี่ยแหละ ไปกลับมหาลัยทุกวันเลยนะคะ วันนี้ได้มาขึ้นป8รำลึกความหลังสมัยเป็นนักศึกษาสักหน่อย
ลงรถเมล์แล้วนะคะ ฉากลงนี่คือตื่นเต้นเหมือนเดิม จอดข้างถนน
เย็นนี้มามามีนัดกับพี่มิงนะคะ ใครที่ดูคลิปบ่อยๆน่าจะจำพี่มิงได้นะคะ ที่อยู่ญี่ปุ่นด้วยกันนะ เรานัดกันมาดูบุพเพสันนิวาสนะคะวันนี้
จองตั๋วบุฟเพได้น้ำสมุนไพรอเจ้าด้วย ห่างไกลจากวิถีนี้ไปประมาณ10 ปีอัพอะคิดว่า10 ปีอัพแน่นอน <laughs> เออใช่ใช่
ดูหนังเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยชวนพี่มิงเดินมากินข้าวต้มตรงทองหล่ออีกสักรอบหนึ่งนะคะ วันนี้สั่งหมูสับต้มบ๊วยเหมือนเดิม แล้วก็คะน้าหมูกรอบนะคะ ยอดมะระไฟแดง แล้วก็ยำปลาสลิดค่ะ เช้านี้นะคะ เรานัดกันซิ่งตุกๆไปเดินตลาดนัดมศวสุดเลิฟของเรากันค่ะ
ชอบกินอะขนมใส่ไส้ใส่
ซื้อมาแล้วก็ได้กินหรือเปล่าวะครั้งที่แล้วเหมือนจะทิ้งอีก ซื้อเหรอ เสื้อน่ารักดีเนาะ
เอออีลูกแมวลูกหมาเนี่ยลูกหาใส่ได้ไหมอ่ะต้น ร้าน FC เจอโดยบังเอิญนะคะ วันนี้เจอมาแล้ว คนขายก็เรียกชื่อเลย
คุยไปคุยมาคนขายจำได้
คนขายเรียกชื่อเลยพี่เปิ้ล
อุดหนุนได้นะคะมาทุกวันพฤหัส
<laughs> นะคะ ตลาดนัดมศวนะคะเสื้อผ้า
เสื้อผ้าผู้ใหญ่เสื้อผ้าเด็ก
ก็คือร้านนี้มิโซมิรินใส่ตั้งแต่
นี่ก็สวย นี่สอยไป 3-4 ตัวแล้วร้านนี้ <laughs> โอ้ยมีของฝากให้ FC ด้วยเหรอ
เราจะโชคดีได้ของเป็นเพชรหรือเป็นทอง
โอ้นี่ คือผู้โชคดี เพราะว่ามีคนเจอ Mama Haga แล้วไม่กล้าเข้ามาทักน่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
เพื่อนร่วมช็อปตั้งแต่ญี่ปุ่นเวียดนามมาไทยแล้วเนี่ย เดี๋ยวของฝากเพื่อนๆเด็กก็มาแถวนี้แหละ ไปหาของกินกันก่อน มาแล้ว
นี่มีคนมาฝากไว้พี่
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยคนฝาก
FC นี่แบบว่าเยอะมากเลยอ่ะ
ใครอ่ะ จำเขาได้ป่ะ จำเขาไม่ได้เหรอ
แต่ก็เห็นหน้าก็จำได้
งั้นฝากของให้เขาได้ไหม
อ๋อฝากของกลับไว้หน่อยฝากของกลับ <laughs> เป็น center นะเนี่ย
ฝากกันเหมือนเป็นฮับอย่างหนึ่ง ขอบคุณนะคะใครไม่รู้มาฝากเอาไว้ เดี๋ยวมารับของฝาก ของฝากกลับคืนได้ที่ร้านนี้นะ
โอ้พี่ควรจะกินชาชักเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเหรอก็
เขาก็ชักให้เราอยู่แล้ว
เออ อร่อย
แค่แก้ว
แม่คุณสวยค่ะ พี่หวานน้อยใช่ไหมคะ
โอ้ เอาเหมือนกันค่ะ
บางดูหนังสือจบยัง ดูหนังสือจบยังมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม <laughs> ถูกใจมาก
ถูกใจเหรอ
สั่งได้นะคะสั่งได้ค่ะ
ไปกินอาหารใต้ข้างในกัน ยังอยู่ยังอยู่
ข้าวคลุกกะปิขนมจีน
ร้านนี้เลย
กินสองอย่างเลยได้ไหม
ร้านนี้อาหารใต้ ครัวใต้นครศรีเอาโต๊ะไหนพี่
ข้าวคลุกกะปิแล้วก็กินกับข้าวด้วย <laughs> กินทุกอย่าง ไข่เจียวยังน่ากินเลยก็เอาไข่เจียว
ข้าวคลุกกะปิ แกงไก่กับน้ำยากะทิเผ็ดมาก
อืมเท่าไหร่คะ 60อะไรนะคะ
ขนมจีนเอาปะ
น้ำจิ้มเดี๋ยวลองก่อน
อาหารเช้าวันนี้นะคะข้าวคลุกกะปิ กับข้าวร้านแกงใต้ อันนี้จากตลาดนัดเมื่อกี้ข้าวเหนียวสังขยา แล้วก็ชาร้านน้องข้างหน้า ข้าวเหนียวปิ้งที่เก็บมาตามข้างทาง <laughs> เมื่อเช้านี่นะคะมีเพื่อนๆนำมาฝากไว้ให้ที่ร้านน้องร้านชาของน้องที่ตลาดอโศกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าถามชื่อแล้วน้องเขาบอกว่า <laughs> น้องเขาไม่รู้ชื่อแต่น้องเขาจำหน้าได้นะ มาม่าก็เลย จะฝากของฝากเอาไว้นะคะอันนี้นะ เดี๋ยวฝากไว้กับน้องนะคะแล้วก็ ช่วยมารับกับน้องด้วยนะมารับกับที่น้องร้านขายชานะคะเดี๋ยวมาม่าฝากเอาไว้ให้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ให้
พี่คนนั้นเหรอ
น้องคนที่ <laughs> ใช่ ฝากขอบคุณด้วยนะ เดี๋ยวพี่ออกมาเอาแก้วสองพี่ไปเดินก่อนเพราะว่ามันอิ่มมากเลย
ไปตลาดเหรอ
ฝากไว้นะให้จำหน้าเขาได้ใช่
จำได้เขามาสองรอบเลย
โอเค เอาเหรอ
มาซื้อกินซื้อกลับบ้านด้วย
เดี๋ยวพี่มากินอีก
ก็มารู้จักพี่ป้อนไหมรู้จัก
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาเฮ้ยร้านต้นไม้ร้านนี้ก็ยังอยู่เมื่อก่อนมันก็ซื้อต้นไม้ร้านนี้บ่อยมากเลย
อืม เขาก็ขายไอ้นี่เหมือนกันเพราะว่าตอนช่วงโควิดนี้ตลาดเขาต้องปิดไปเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ เขาเพิ่งกลับมาเปิดไม่นานนี้เอง ร้านนี้แหละน้องคนเนี้ย
เออ
ที่เราซื้อกันบ่อยๆอ่ะ
เออน่าจะซื้อไอ้ไซส์ใหญ่ไปสักหน่อยดีกว่า เพราะตอนนี้ไซส์ที่มีอยู่คือใช้ได้อีกไม่นานอ่ะเปิ้ล
อืม
ปีหน้าก็น่าจะไอ้นี่แล้วร้อยไซส์150อ่ะ
ก็ไอ้เจ้านี้ไง เจ้าอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้
จริงๆข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะให้คนไปซื้อที่นี่เนาะ
ที่มันอร่อยอร่อย
ไม่เออที่ทองหล่อปากซอยอ่ะ ถ้าเก็บไว้ถึงวันเสาร์ต้องใส่ตู้เย็น
ได้นอกตู้เย็นไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ ถึงเสาร์ได้เลยใช่ไหม
เออ17ไปเยอะ
อันนี้1 ขีดเหรอคะอันนั้น
ใช่
เฮ้ยมันน้อยไปเนาะ
ไม่ใช่ยังนะนี่ แล้วถุงทิ้งไป
แล้วดอกไม้จีนเก็บได้ไหมคะ
นี่เหรอ
ต้องใส่ตู้เย็นเหรอ
ทุกเจ้นะ
แต่ตู้เย็นโรงแรมมันไม่ค่อยเย็น
เจ๊ เออ
ถ้าอันเนี้ยได้ใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะมันต้องไว้ช่องฟรีซ
อ๋อไม่มีฟรีซ
ถ้าจะให้ชัวร์นะ
เพราะว่าอยู่โรงแรมแต่จะเอาไปให้แม่ที่
ไม่ตู้เย็นโรงแรมไม่มีช่องแข็ง
ไม่โอใช่ไหม
อย่าดีกว่า
โอเคโอเคเอา2 อัน
ครึ่งกิโล อีกนิดหนึ่ง ไม่เอาน้ำมัน ตาแห้งๆ
แผ่นถุงเท่าไหร่คะ
120ครับ
อันนี้คือทอดแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้วพร้อม
สภาพค่ะ สภาพขากลับก็คือพังมาก เพราะว่าอะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ๊ยหมดสภาพค่ะสภาพขากลับคือไม่ได้เลย
ตอนค่ำๆวันนี้นะคะ มีนัด reunion กับรุ่นพี่แม่บ้านญี่ปุ่นที่รู้จักกันมาน่าจะ10 ปี up แล้วนะคะ เราเคยอยู่เมืองไทยด้วยกันนะ ตอนช่วงสมัยก่อนนะคะ แล้วก็กลับญี่ปุ่นก็แยกย้ายกันไปอยู่แต่คนละจังหวัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่บางคนก็วนกลับมาอยู่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ มามาก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆทั้งหลายนี่แหละนะคะ ถึงได้อยู่รอดปลอดภัยมาในวงการแม่บ้านญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่มาม่าจะอยู่กรุงเทพนะ ได้เวลากลับไปหาเด็กๆที่ราชบุรีแล้วนะคะ เช้านี้พี่สาวมาม่าก็เลยพามาคาเฟ่สวยๆส่งท้ายค่ะ กาแฟร้านนี้ซองสวยมากเลยเนาะ มาม่าซื้อมาฝากป๊าป๊าด้วยนะคะ เค้กก็สวยมากเลยนะคะ ไม่กล้าตัดกินเลยอะ ช่วงสายๆนะคะ พี่สาวอีกคนนึงก็มารับช่วงต่อพาหม่าม้าไปส่งที่ราชบุรีนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเรายังมี mission อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะต้องแวะกินร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งนะ ตรงแถวๆนครปฐมค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ โชคดีที่เรามาเร็วนะ ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ
ในสิ่งที่เธออยากกิน เอา หนึ่งชุด
อยากกินหลายอย่างเลยอะ
เรามากันแค่2คนนะคะ สั่งอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นเมี่ยงคำนะคะ ที่พี่สาวเน้นมากว่าต้องสั่ง ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิปลาทอดใบชะครามค่ะ อันนี้เป็นผัดผักหายาก 5 อย่างอะไรสักอย่างนี้นะคะ ที่ทางร้านแนะนำนะ แล้วก็ปลาทูต้มมะดันค่ะ
ก็ไม่ได้กินทุกอย่างไม่เสีย
เมี่ยงคำเราให้ที่ร้านหั่นแล้วก็จัดใส่จานมาครึ่งชุดได้นะคะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เอากลับบ้านค่ะ
กินพริกได้เลยตามสบาย นี่นะ พาดูบรรยากาศ ชอบอะไรเก่าๆอ่ะ ถ้าทำสวยๆนี่น่าสบายจังเลยบ้าน ด้วยความที่ อยากกินไปซะหมดทุกอย่างแล้ว กินที่ร้านไม่ไหว จะได้กินหรือจะได้ทิ้ง เพราะว่า ซื้อไปก็ไม่ใช่ว่าจะกิน หมด
ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ ช่วงนี้มาม่าขอย้อนกลับไปเคลียร์คลิปเก่าๆที่เก็บเอาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะเวลาถ่ายคลิปใหม่ๆก็ติดปัญหาที่ Memory Card เต็มตลอดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ